สวัสดีจ้าแม่สินจ้ามาอัปเดตข้อมูลข่าวเกี่ยวทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและรายงานราคาทองคำในช่วงบ่ายของวันนี้บ่ายที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนปี สองห้าหกห้า ราคาทองคำปรับตัวลงทำจุดต่ำสุดใหม่อย่างต่อเนื่องโดยณเวลาที่แม่สินบันทึกวิดีโอนะคะเคลื่อนไหวอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเก้า ดอลลาร์ด้านดัชนีดอลลาร์เคลื่อนไหวอยู่ที่บริเวณ หนึ่งหนึ่งสี่จุดหนึ่งศูนย์หก จุดด้านเงินบาทนะคะเคลื่อนไหวอยู่ที่บริเวณ สามสิบเจ็ดจุดเก้าสี่แปด บาทต่อหนึ่งดอลลาร์โดยได้รับแรงกดดันจากการแข่งค่าของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐและการพุ่งขึ้นของพันธบัตรสหรัฐรวมถึงแรงเทขายของกองทุน เอส พี ดี อาร์ นะคะเทขายทองคำออก สามจุดเจ็ดหก ตันปัจจุบันถือครองทองคำที่ระดับ เก้าร้อยสี่สิบสามจุดสี่เจ็ด ตันและความกังวลที่ว่าธนาคารกลางสหรัฐเฟดจะเดินหน้าปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อไปภาพรวมตลาดยังคงเป็นเรื่องของการเคลื่อนย้ายเม็ดเงินไปสู่การถือครองพันธบัตรสหรัฐที่ได้ผลตอบแทนดีส่งผลให้มีเงินทุนไหลออกจากประเทศไทยนะคะทำให้ค่าเงินบาทอ่อนค่าอย่างรวดเร็วเช่นเดียวกับดัชนีดอลลาร์ยังคงทำจุดต่ำสุดใหม่อย่างต่อเนื่องภาพรวมตลาดยังคงรอคอยความคิดเห็นต่างๆของประธานเฟดภาพรวมจะเห็นว่ามีแรงเทขายอย่างต่อเนื่องในสินทรัพย์โลหะมีค่ารวมถึง silver สำหรับวันนี้มีรายงานตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐให้ติดตามการประกาศยอดคำสั่งซื้อสินค้าคงทนเดือนสิงหาคมดัชนีราคาบ้านใน ยี่สิบ รัฐเดือนกรกฎาคมความเชื่อมั่นผู้บริโภคจาก ซี บี เดือนกันยายนยอดขายบ้านใหม่เดือนสิงหาคมราคาทองคำยังอยู่ในแนวโน้มทิศทางขาลงทำจุดต่ำสุดใหม่อย่างต่อเนื่องจากแรงกดดันจากแรงเทขายท่ามกลางความผันผวนของตลาด แนะนำบริหารความเสี่ยงให้ดีระยะสั้นมีแนวรับแรกอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันหกร้อยสิบ ดอลลาร์และ หนึ่งพันหกร้อย ดอลลาร์หากหลุดแนวรับดังกล่าวนะคะจะมีแนวรับถัดไปที่บริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบห้า ดอลลาร์ด้านแนวต้านแรกอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ดอลลาร์และ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ ดอลลาร์หากผ่านขึ้นไปได้นะคะจะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า ดอลลาร์สำหรับทองไทยนะคะมีแนวรับอยู่ที่บริเวณ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทแนวต้านอยู่ที่บริเวณ สองหมื่นเก้าพันหกร้อยห้าสิบ บาทการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุนสำหรับราคาทองในช่วงบ่ายของวันนี้นะคะบ่ายวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนปี สองห้าหกห้า ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำ
ณ เวลาที่แม่ออมสินบันทึกวิดีโอนะคะก็เป็นเวลา สิบสามนาฬิกาตอนนี้มีการประกาศราคามาจากสมาคมค้าทองคำครั้งเดียวนะคะราคาเป็นลบไปที่หนึ่งร้อยบาท
แม่ออมสินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่ออมสินด้วยนะคะกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่แม่ออมสินนำเสนอในทุกๆวันขอบคุณทุกการติดตามและรับชมและพบกันใหม่ขอบคุณค่ะ